สวัสดีครับพบกับเล่าเรื่องผี EP ที่ 3 นะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Greenhell นะฮะ ก็วันนี้มีสมาชิกนะฮะก็คือนี่ฮะ ตามชื่อเลยทวิตนั่นสีหน้าลอยนะฮะ ก็คือคุณมิกนะฮะ แล้วก็นี่ฮะน้องท็อป อ่านว่าอะไรนะปินจูฮะปินจู
ผมสวัสดีครับ
โอเคครับผม แล้วก็นี่ครับพี่หวานเกวนโดลินนะฮะ
สวัสดีค่ะ
ฝากช่องด้วยฝากช่อง
ค่ะ ฝากช่อง QueenGwendolyn ด้วยนะคะ
โอเคฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นลิงก์ไว้บนหัว โอเคฮะเดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องผีกันนะฮะ
ไม่เคยเจอด้วยตัวเองเลย แต่ว่าเคยรู้สึก แบบเหมือนประมาณว่าคนรอบตัวเจอดีกว่าใช้คำนี้ดีกว่า
อ่า
คือ เคยมีที่หวานบอกอะว่าบ้านหวานอะมันเป็นแหล่งแบบเวลาเพื่อนมาทำงานเวลาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะใช้บ้านหวานกันใช่ไหมแล้วคือตอนปีสี่อะ ช่วงที่ทำทีสิสอะ ก็คืออันเนี้ยคือเพื่อนเจอสองคน เหมือนประมาณว่าตอนนั้นประมาณ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มเนี่ยแหละ
อืม
คือก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มเว้ยคือกลุ่มหนึ่งอ่ะก็จะทำอยู่ในห้องนอนก็คือมีหวานมีเพื่อนสี่ห้าคนอะไรอย่างเงี้ยและอีกสองคนอ่ะคือมันเป็น เหมือนอารมณ์ประมาณว่าคือเขาต้องใส่เขาต้องการสมาธิในการทำงานเว้ยคือเขาอยู่กับพวกเราไม่ได้ไง เขาก็เลยต้องออกไปแล้วก็ใช้คอมแล้วก็แบบเหมือนใช้หูฟังสองเครื่องอะไรอย่างเงี้ยคือแยกกันทำเลยอะไรประมาณเนี้ยอ่ะ
อ่า อ่า
เราก็ไม่ได้อะไรก็ทำแล้วคือด้วยความที่ มันมากันบ่อยมากอะคือมากันแบบปีสองปีแล้วอะตั้งแต่ปีสองอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่คิดว่าเขาจะแบบ คิดอะไรหรือเจออะไรอะไรประมาณนี้ไง
ครับ
คือจังหวะที่เราก็นั่งกันในห้องอะเนาะก็คุยเล่นเจียวจ้าวเจียวจ้าวกันไอ้ข้างนอกก็แบบนั่งเงียบๆนั่งทำงานไปอะไรเงี้ยสักพักหนึ่ง เราได้ยินเสียงแบบเหมือนแบบกรี๊ดอะกรี๊ดพร้อมกันสองคนเลยอะ
อืม
แล้วเขาก็แบบเหมือนเปิดประตูวิ่งหน้าตั้งเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยคือข้างหน้าห้องนอนหวานมันจะเป็นห้องนั่งเล่นไงมีโซฟาอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะนั่งทำที่โซฟาตรงนั้นกันสองคนเว้ยคือเขาก็กรี๊ดแล้วเขาก็วิ่งเข้ามาแล้วคือหน้าตาแบบคือหน้าซีดอะคือเราก็ไม่เคยเห็นเพื่อนเราหน้าซีดขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ถามแบบเฮ้ยมึงเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็แบบมึง กูถามอะไรอย่างหนึ่งได้ปะ บ้านมึงเลี้ยงกุมารหรือเปล่า หวานก็แบบไม่นะบ้านกูไม่ได้เลี้ยงอะไรแบบนั้นแล้วบ้านหวานก็เป็นบ้านที่ไม่มีศาลพระภูมิด้วยแล้วก็ไม่มีแบบอาจจะมีเจ้าที่อะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ใช่เจ้าที่ที่พึ่งศาลพระภูมิอ่ะ
อืม อ๋อก็เป็นเจ้าที่ที่รู้กันอยู่แล้วว่ามี
เป็นเจ้าที่ใช่เป็นเจ้าที่ที่รู้ว่ามีอะไรเงี้ยแต่หวานไม่เคยเจอที่บ้านก็ไม่เคยเจอแล้วคือแบบมันก็น่าซีดทั้งคู่เลยเว้ยหวานก็เลยถามว่าอะไรมันเป็นอะไร
อ่าอ่า
แบบมึงไม่เคยแบบอยู่บ้านนี้มาไม่เคยเจออะไรเลยเหรอไม่เคยทำไมอ่ะกูเจอกูก็เล่าให้มึงฟังสิอะไรเงี้ย
เออ
มันก็บอกว่าตอนที่มันนั่งใส่หูฟังทำงานกันอยู่อ่ะ มันแบบเหมือนได้ยินเสียงคนมากระซิบตรงหูอะทั้งคู่เลยว่าอารมณ์แบบ เหมือนกระซิบอะแต่ว่าเหมือนแบบเหมือนกระซิบแบบเหมือนฟังไม่รู้เรื่องอะเหมือนอารมณ์แบบเหมือนคนแบบซิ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 บอะนึกออกปะ
อ่าอ่าเป็นแบบซิปข้างหูอ่าอ่า
แบบเออใช่มันกระซิบซิบซิบแล้วคือแบบมันก็หันหน้ามามองแบบ เออมึงแกล้งเหรอแบบคือต่างคนคิดว่าต่างคนต่างแกล้งไง
อ่าอ่า
เออแต่จริงๆไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเสร็จปุ๊บสักพักนึงก็อ่ะก็หันไปทำงานต่อแล้วพอทำงานเสร็จ ไฟแม่งปิดเอง
อ้าว
ปิดแบบไม่ใช่ปิดแบบไฟเสียนะเว้ยปิดแบบสวิตช์ไฟปิดอ่ะคือตอนแรกอ่ะเพื่อนมันบอกว่ามึงแล้วไฟมันปิดเองหวานก็แบบยังมองในแง่ดีหวานบอกมึงไฟบ้านกูมันก็เก่าแล้วปะวะมันก็อาจจะแบบไฟมันช็อตหรือเปล่าหรือมันอะไรมึงสวิตช์ไฟปิดเลยนะเว้ยหวานก็แบบ
อืม
อ๋อเหรอสวิตช์ไฟปิดเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเออ อ่ะอันเนี้ยคือเรื่องแรกที่เพื่อนเจอแต่หลังจากนั้นมันก็ไม่เพื่อนก็ไม่เคยเจอนะ
อืม
แต่เพื่อนก็คือแบบหลอนไปเลยวันนั้นน่ะอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมที่บ้านพี่ใช่ไหมอันนี้ที่บ้านพี่เต็มๆเลย
ใช่ที่บ้านเลยอืม เรื่องที่สองก็สั้นๆเหมือนกันไม่ค่อยมีอะไรก็เป็น feel แบบว่า วันนั้นป้าไปงานศพ
อ่า
ก็เป็นคนแบบเหมือนให้พูดตรงๆก็อารมณ์แบบเหมือนเป็นกิ๊กเก่าอ่ะ เป็นกิ๊กเก่าของป้าเพื่อนสมัยมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยเออคือเขาเสียเว้ยแล้วป้าก็ไปงานศพ
อืม อืม
หวานก็ไม่ได้อะไรหวานก็อยู่บ้านกับเออพี่ที่เป็นแม่บ้านสองคน แล้วพอสักพักหนึ่งคือแบบเคยได้ยินความเชื่อเรื่องไอ้นี่ไหมที่เขาบอกว่า เวลากลับบ้านมาหลังงานศพอ่ะให้ใช้ ใบทับทิม
อ่าเคยได้ยิน
เหมือนอารมณ์ประมาณเนี้ยใช้ใบทับทิมจุ่มในน้ำแล้วก็ล้างหน้า
อืมอืมอืม
หรือแบบบางทีแบบกลับบ้านมาก็ให้พูดก่อนเข้าบ้านว่าแบบ เออถึงบ้านแล้วนะต่างคนต่างอยู่แล้วนะอะไรประมาณเนี้ยเออซึ่งวันนั้นเนี่ย
อ่าอ่า
คือป้ากลับมาป้าเขาจะเป็นคนเชื่อเรื่องพวกนี้เว้ยเออ
อืมอืมอืม
เขาไม่ได้พูด แล้ววันนั้นคือกลับมาด้วยความที่ตัวป้าเขาเหนื่อยด้วยแหละแล้วเขาก็แบบเหมือนซื้อข้าวมาให้หวานกินอะไรอย่างเงี้ยพอเขามาเขาก็รีบแบบเหมือนเปิดประตูเข้ามาหาหวานว่าเออหวานหวานมากินข้าวได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวข้าวเย็นหมดอ่ะหวานก็ลงไปนั่งที่ห้องอาหารไปคุยกับป้าสองคน
อืมอืม
ก็คือในระหว่างก็คุยกันแหละป้าเขาก็เล่าแบบเออคุณลุงคนนี้เขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เล่าไปเรื่อยเปื่อยอะไรอย่างเงี้ยคือในจังหวะที่เล่าอ่ะ ไฟก็ดับ แต่หวานก็ยังมองในแง่ดีว่าเพราะว่าหมู่บ้านหวานนะมันเป็นหมู่บ้านที่แบบบางทีเวลาฝนตกหรืออะไรเงี้ยไฟมันดับบ่อยหรือบางทีแบบหม้อแปลงระเบิดอะไรเงี้ย
อ๋อ
หวานก็ยังแบบอ้าวไฟดับอีกแล้วหรออะไรเงี้ยก็เลยเดินไปหยิบไฟฉาย
อ๋อ
กำลังจะเดินออกไปดู แต่คือเหมือนในจังหวะที่แบบ จะเดินออกไปหยิบอะ กลายเป็นว่าพี่แม่บ้านสองคนน่ะเขาก็กรี๊ด แล้วพอเขากรี๊ดเสร็จเขาก็วิ่งลงมาหาหวานกับป้าที่ห้องครัวว่าแบบ
อ๋อ
แล้วเขาวิ่งลงมาเสร็จปุ๊บเขาก็แบบน้องหวานน้องหวานเล่นอะไรอ่ะแบบเหมือนดุหวานก็แบบหวานเล่นอะไรอ่ะหวานก็นั่งอยู่กับป้าตั้งแต่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือหวานน่าจะชอบเล่นกับพวกพี่ๆแม่บ้านไงเล่นอารมณ์เป็นแบบเออไปเปิดประตูแห่เขาหรือบางทีแบบเขาปิดประตูห้องนอนเขาไม่สนิทอะไรอย่างเงี้ยหวานก็จะแบบเหมือนไปแอบเปิดแล้วก็แบบเอาหน้าแง้มๆไปนึกออกไหม
อ่า
feel แบบนั้นอะ
อ่า อ่าอ่า
แต่วันนั้นหวานไม่ได้ทำ คือแบบเขาก็นึกว่าหวานแกล้งอย่างนั้นไงเขาเลยแบบแล้วยิ่งไฟดับอ่ะเขาก็เลยกรี๊ดแล้วก็ลงมาแบบเออน้องหวานน้องหวานเล่นนะน้องหวานเนี่ยไฟนะอะไรอย่างเงี้ยหวานก็แบบ หวานก็อยู่กับป้าตลอดนะแล้วคือโชคดีว่าตอนนั้นป้าหวานก็เป็นพยานให้ได้ว่า เออหวานนะอยู่กับป้าตลอดไม่ได้ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า
เออเออ
ก็เนี่ยหนูสองคนน่ะนั่งคุยเล่นๆกันอยู่พอไฟดับอ่ะประตูมันแง้มเองแล้วเหมือนมีคนน่ะแบบเอาอารมณ์เหมือนเอาหัวโผล่มาตรงช่องประตูอะนึกออกไหม
ฮะ
อารมณ์เหมือนแอบมองอ่ะ
โอ้โห
เออแบบที่เล่นอย่างนั้นน่ะ
โอ้โห โอ้โห
อะไรอย่างนั้นเขาก็บอกว่าเหมือนเขารู้สึกว่าคือหวานนะชอบเล่นกับพี่เขาแบบนั้นเว้ยแล้วคือพี่เขานึกว่าหวานเล่นเหมือนกับจะลงมาดุว่าเล่นไม่รู้เวลาแต่ทั้งที่หวานน่ะนั่งอยู่กับป้า
อืม
แล้วแบบเหมือนอะไรก็ไม่รู้อะให้ป้าเขานึกขึ้นมาได้ว่าแบบ คือคุณลุงคนเนี้ย เขาก็ชอบเล่นแบบนี้เหมือนกัน
อืม
เขาก็เลยแบบเหมือนพูดขึ้นมาลอยๆว่าแบบ เออพี่ต่างคนต่างอยู่เนาะ อะไรอย่างเงี้ยเชื่อป่ะพอป้าพูดเสร็จแบบต่างคนต่างอยู่เนาะ
อืม อืม
เราก็แบบ เอออยู่กันคนละภพแล้วอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะทำบุญไปให้นะพรุ่งนี้พอพูดเสร็จปุ๊บอะ ไอ้เหี้ยไฟติดเว้ย
บึ๊บเลย
ใช่พอพูดเสร็จไฟติดแล้วก็ที่แปลกกว่านั้นคือตอนที่ไฟดับอะตอนที่หวานวิ่งไปหยิบไฟฉายอะ คือบ้านหวานบัดดับบ้านเดียว
อ้าว
คือแบบเรามองออกไปจากช่องตรงหน้าต่างอะเราก็จะรู้เออว่าบ้านอื่นติดอะไรเงี้ยนั่นแหละ
อ่าบ้านอื่นติด อืม
ก็ประมาณนั้น
อืม
เออมีสองเรื่องที่ประมาณแบบเนี้ยที่แบบ เกิดขึ้นที่บ้านตัวเองแต่ตัวเองไม่เคยเจอ
นะครับเรื่องของผมนะครับก็ คือ ทางมหาลัยผมเนี่ย ก็คือจะมี งานค่ายอาสามาตลอด ก็คือผมอยู่ชมรมอาสาพัฒนาใช่ไหมครับก็จะมีออกค่ายอาสาทุกปีทุกปี
อืม
ซึ่ง ในแต่ละปีเนี่ยจะมีค่ายยาวอยู่สองค่าย ก็คือค่ายสร้างกับค่ายบำเพ็ญประโยชน์ ค่ายบำเพ็ญประโยชน์เนี่ยก็คือจะไปสร้างอาคารต่างๆอะไรให้กับโรงเรียนอะไรประมาณนี้
อืม
แล้วมีอยู่ค่ายหนึ่งค่ายเนี้ยเป็นค่ายบำเพ็ญประโยชน์ ผมก็ แพลนไว้ละว่าจะไป สร้างห้องน้ำ สี่ห้องให้กับโรงเรียน
อืม
ซึ่ง ทำเลที่ตั้งของโรงเรียนอ่ะ อยู่ที่ อีสานนี่แหละแต่ผมจำจังหวัดไม่ได้ละ ซึ่งโรงเรียนอ่ะมันอยู่ตั้งติดกับวัด
อืม
ซึ่งไอ้ตรงที่เก็บศพอะเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่า
เมน
เมนอ่ะ
เมน
กุฏิ
ไม่ใช่ กุฏิใช่ใช่กุฏิซึ่งโซนที่เก็บกุฏิเก็บกระดูกพวกเนี้ย
อืม
มันหันหน้าชนกับโรงเรียน
อืม
นะฮะก็คือ ช่วงกลางคืนเนี่ยก็คือจะมองเห็นแบบ กุฏิเลยเป็นตั้งเป็นตั้งเป็นตั้ง
อ่า
อ่า
อัฐินะและอัฐินะที่เก็บ
ใช่ใช่
อ่า
แล้วพอถึงก่อนที่จะไปค่ายวันประชุมอ่ะ
อ่า
ท็อปติดงานติดภารกิจ ที่อาจารย์ ก็เลยไปค่ายนี้ด้วยไม่ได้ ก็บอกไว้น้องไว้ตั้งแต่เนิ่นๆแล้วว่าค่ายนี้ไปไม่ได้นะ แล้วเพื่อนท็อปที่เป็นคนทำค่ายอีกคนอ่ะก็ไปด้วยไม่ได้ซึ่งค่ายที่จะไปก็คือมีแต่เด็กเด็กใหม่
อ่า อืม
ที่ไม่ค่อยได้ทำค่ายบ่อย
อืม
น้องก็กลัวว่าจะทำออกมาไม่ดีอะไรเงี้ย จนถึงวันไปค่าย คือบอกก่อนนะว่าท็อปเป็นคนที่แบบว่าเล่นกีตาร์ดึงวงให้แบบว่า คล้ายๆกับสันทนาการในวงประมาณนั้นแหละ
อ๋อเป็นคนทำให้คึกคื้น
ใช่ใช่
ประมาณนั้นเนี่ย
แล้วพอถึงวันไปค่ายอะผมก็ อยู่ที่มหาลัยไงผมก็ไม่ได้ไปกับน้องๆด้วย ผมก็ โล่งใจไปละว่ามีคนดูน้องอยู่นะอะไรมีคน ไปด้วยเยอะอยู่อะไรประมาณเนี้ย
อืม
แต่พอตกเย็นมาน้องโทรมาร้องห่มร้องไห้บอกว่า เนี่ย น้องๆดูแบบเข้ากันไม่ค่อยได้ดูแบบน้องมีปัญหากันเยอะทะเลาะกันบ้างไม่ให้ความร่วมมือกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า เขาก็ใจเสียไปละนิดนึงว่าแบบ เราก็แบบฟังใจให้น้องได้ ทำค่ายเนาะก็แบบอยากให้ค่ายมันก็ออกมาดีอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เสียที่เราไม่ได้ไปค่ายนั้นด้วยเราก็อยากไปช่วยน้องๆให้มันแบบว่า
อืม
ค่ายให้มันดีขึ้นนะ
อืม
แล้ว ช่วงวันที่สองที่สามน้องก็โทรมาอีก แต่ทีนี้มันไม่ใช่เรื่องแค่เรื่องคนในค่าย
อ่า
น้องบอกว่า น้อง นั่งรวมวงอยู่น้องเห็น
อืม
เหมือนแบบคุณลุงผู้ชายมายืนที่หน้าต่างแล้วมองดูตอนแรกน้องบอกว่าเห็นเป็นคนเลยไม่ได้เห็นเป็นอะไรไม่ได้คิดอะไร
อุ้ย อ่า
น้องก็คิดว่าเป็นแบบว่าลุงภารโรงลุงยามอะไรมาดูว่าทำอะไรกันอยู่อะไรประมาณเนี้ย
อ่า
แล้วทีนี้ ก็ไม่ได้คิดอะไรนะตอนนั้นก็
ครับ
นอนไปตื่นเช้ามาน้องก็ไปถามคุณครูคุณครูก็บอกว่าไม่มีนะ บอกว่าไม่ได้มีภารโรงมาทำอะไรตอนดึกๆดื่นๆที่แถวนี้ก็มีคุณครูที่สอนดนตรีนอนอยู่ในโรงเรียนแค่นั้นเอง ซึ่งคุณครูสอนดนตรีอ่ะ น้องไปดูหน้าแล้วไม่ใช่คนนั้นที่มายืนดูที่หน้าต่าง
อืม
แล้วในวันเดียวกันเองอ่ะ
อ่า
ในการทำกิจกรรมน้องก็ต้องมีรวมวงในห้องใช่ไหมครับผมก็มีคุยงานคุยอะไรกัน
อืม
ในระหว่างรวมวงเนี่ย น้องเห็นอีก แต่ทีนี้ ตอนนี้เป็นตอนกลางคืนนะ
ครับ
น้องกำลังจะทำกิจกรรมสันทนาการพวกเล่นเกมอะไรพวกเนี้ยพวกละลายพฤติกรรม
อ่า อ่าอ่า
แต่น้องเห็นอีกเห็นเป็นคนลุงคนเดิมเลยแต่คราวนี้ยืนอยู่หลังห้อง ยืนอยู่หลังห้องเลย
เออเออ
แล้วน้องก็แบบว่าช็อกอยู่แต่ไม่อยากพูดให้แบบว่า ลูกค่ายเขาเสียขวัญไง
อ่าอ่าอ่า
คือแบบว่าพยายามเงียบไว้แบบพยายาม ข่มอารมณ์ไว้อะ
อ่าเดี๋ยวแตกตื่นใช่ไหมเดี๋ยวแตกตื่น
ใช่ใช่เดี๋ยวลูกค่ายเขาเสียขวัญอะไรประมาณเนี้ย
อ่า
ก็ พยายามอ่านไว้แล้วก็จนไปนอน ก็ทำกิจกรรมกันเหมือนเดิมแหละก็ใครจะนอนก็นอนใครอยากเล่นอะไรก็เล่นอะไรเงี้ยก็ตั้งวงเล่นไพ่กัน
อืม
ทีนี้ มันมี คนทำค่ายคนหนึ่งชื่อกระแตกระแตนี่จะคล้ายๆเหมือนแม่หน่อยครับ
อืมอืม
สั่งดุอะไรประมาณเนี้ย อันนี้กระแตเขาก็ไปล้างถ้วยล้างจานอยู่ในครัว
<laughs>
คือโซนในครัวกับโซนที่นอนอ่ะมันอยู่หน้าโรงเรียนกับหลังโรงเรียนมาคนละที่กันเลยอ่ะ
อืม
แล้วทีนี้เว้ยที่วงเล่นไพ่อ่ะเขาก็เล่นเล่นกันอยู่
อืม
แล้วก็ได้ยินเสียงกระแตตะโกนมาทำอะไรกันอยู่ดึกๆดื่นๆไม่หลับไม่นอนเหรอนอนกันได้แล้วแบบ มัน4 ทุ่มอะไรพวกนี้ไงพรุ่งนี้ก็ตื่นเช้ามาทำงานอะไรประมาณนี้ไง
อืม
ก็สั่งแยกย้ายไปนอนในกฎค่ายก็บอกไว้อยู่ห้ามเสียงดังเกิน4 ทุ่ม5 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ย น้องก็ได้ยินเสียงตะแกกระแตตะโกนเข้ามา
อืม
แต่พอตื่นเช้ามาน้องก็ไปถาม เมื่อวานพี่กระแตตะโกนมาด่าน้องเหรออะไรประมาณเนี้ย พี่กระแตก็ตอบว่าไม่นะพี่ก็ล้างจานอยู่ในครัวนะ แต่น้องสี่คนในห้องอ่ะยืนยันว่าเป็นเสียงกระแตตะโกนเข้ามา
อืม อืม
แต่กระแตเนี่ยเขา เขาบอกไว้ก่อนว่าเขาค่อนข้างจะมีเซนส์มีอะไรพวกเนี้ยเขาดูดวงด้วยอะไรพวกเนี้ย
อืม
ตกเย็นมา ก็ให้กระแตดูดวงให้เกี่ยวกับค่ายว่ามันจะดีไหมอะไรประมาณเนี้ยกระแตก็ดู
อืม
ดูไว้ว่า อีกไม่กี่วันน่ะจะมีคนมาช่วย
อืม
คือเป็น คือเปิดไพ่ออกมาเป็นไพ่คิงกับแจ็คมั้ง
อ่าอ่าอ่า
จะมีสองคนมาช่วย อ่า
อืม
แล้ว คืนนั้นอ่ะ อาจารย์บอกว่า โปรเจกต์ที่เราทำอ่ะผ่านแล้ว ผ่านทุกคนเลยก็คือได้เกรดแล้วคือไม่ต้องไปมหาลัยแล้วเขาก็ตัดสินใจคืนนั้นเลยว่าจะไปค่าย
อืม
พอถึงวันไปค่ายท็อปเดินทางไปถึงค่ายปุ๊บ กระแตคุยกับเพื่อนอีกคนหนึ่งไว้ว่าถ้า ไปไหว้ศาลพระภูมินะบอกว่าถ้าเกิดว่าสองคนนี้มาจะพามาไหว้
อืม
อ่า พอท็อปเดินเข้ามากับในโรงเรียนกับเพื่อนอีกคนหนึ่งอ่ะ
อืม
ก็ไม่ได้ไหว้กัน ก็มา ทำวงกิจกรรมท็อปก็เล่นดนตรีน้องก็แบบเหมือนดีใจอ่ะแบบว่า
อ่าอ่า
ตอนที่พี่ท็อปไม่อยู่ตอนที่ไม่ได้มีไม่ได้มีกีตาร์เล่นอะไรเงี้ยน้องแบบไม่สนใจวงอะไรแบบไม่ค่อยได้ อินไปกับวงเลยไม่ได้ช่วยกันร้องเพลงอะไรแบบนี้อะไรเงี้ย
อืม
ก็แบบว่า ดีใจที่เขากลับมาอะไรเงี้ยจนแบบว่าจนลืมพาเขาไปไหว้
อืม
จนตอนเที่ยง กินข้าวเสร็จก็มารวมวงร้องเพลงกันเหมือนเดิม ก็คือลืมมาท็อปไปไหว้นั่นแหละตอนเที่ยงบอกแล้วว่าภายในเที่ยงจะเอาไปไหว้แต่ก็ลืม จน เพื่อนคนหนึ่งหันไปถามกระแต
อ่า
กระแต ลืมพูดแค่เนี้ยสองคำกระแตลืม
เออ
กระแตก็หันมายิ้มให้ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบว่าลมแรงมากแล้วก็ฟ้ามืดครึ้มอะไรไปหมดเลยอยู่ดีๆมันก็มืดครึ้มไปหมดอะ ลมแรงเหมือนพายุเข้ากระแตก็หันมายิ้มให้ ได้ดีท็อปนั่งเอางี้นะคือท็อปนั่งอยู่ข้างกระแต
อ่าอ่า
แล้วกระแตก็นั่งอยู่ข้างไอ้คนที่หันมาบอกกระแตว่าลืม
อ่า อ่า
คือท็อปดีดกีตาร์อยู่ข้างกระแตเว้ย แล้วอยู่ดีๆกระแตมันก็หันไปยิ้มให้คนข้างๆ
เหี้ย
แล้วอยู่ดีๆมันก็ ร้องไห้แบบร้องแบบเหมือนคนกลัวมากๆอ่ะเข้าใจไหมแบบว่า
เออเออเออ
แบบไม่ไหวแล้วคือแบบ
เออเออ
กลัวสุดขีดแล้วอ่ะแบบร้องไห้แบบสะอื้นอย่างนั้นเลยอ่ะ
เออ
แล้วเขาก็นั่งอยู่ข้างกระแตไงเขาก็งงอยู่ดีๆกระแตร้องไห้เป็นไรวะ แล้วอยู่ๆสักพักพอกระแตร้องไห้ แล้วมันก็หยุดแล้วกระแตก็ชักไปเลย แล้วท็อปก็อุ้มพากระแตไปเช็ดเนื้อเช็ดตัว คุณครูเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้นะ
อ่าอ่าอ่า
อุ้มพากระแตไปเข้าห้องพยาบาลก็พยายามเช็ด เนื้อเช็ดตัวแล้วก็พาไปส่งโรงพยาบาล
อืม
แล้วพอกระแตกลับมา กระแตบอกว่าจำอะไรไม่ได้เลย จำได้แค่ตั้งแต่ท็อปเล่นเพลง ก่อนหน้าที่นิธีจะพูดอะแค่นั้นเอง
อืม
แล้วประเด็นคือ ใครหันไปยิ้มให้เพื่อนอีกคนน่ะ ถ้าไม่ใช่กระแตแล้วอะ
อืม เออ
กระแตบอกว่าตั้งแต่ที่ท็อปเล่นเพลงนั้นอะ
อ่าอ่า
คือกระแตมองเห็นทุกอย่างเป็นสีส้มแล้วก็วูบไปเลย ก่อนจะถึงตอนร้องไห้ก่อนจะถึงตอนที่นี่นี่จะเรียกกระแต
อ่า ที่ ที่จะยิ้มที่จะอะไร
ใช่แล้วใครยิ้มให้อ่ะ
อืม
แล้วใครร้องไห้อ่ะ
เออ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 
แล้วท็อปอุ้มใครอ่ะ
เออเออเออ เออนั่นเลย
แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปท็อปก็ไปไหว้กับเอกแล้วก็ ไปคุยกับคุณครูมั้งคุณครูก็บอกว่า ก่อนหน้านี้ มีผอเป็นผู้ชายเขาเสียชีวิตในโรงเรียน
อืม
อยู่ในห้องผอเลย แล้วก็ ตอนที่น้องๆมีปัญหาน้องก็ชอบไปเรียกหาผอไงเปิดประตูห้องผอไปเรียกผออยู่ไหมคะผออยู่ไหมคะอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็ไปเรียกเขาอ่ะเขาก็มาหา
<laughs> อ๋อที่เห็นเป็นคุณลุงนั่นก็คือ
ใช่คือเป็นผอคนเก่า
เช
เขาเสียชีวิตในโรงเรียนในห้องพระครูเลย
ี่ย เชี่ย
แล้วน้องก็ไปเปิดประตูห้องพระครูไปเรียกหาผอ
โอ้โห มันก็ชัดเจนแล้วนะว่าใครอะ
ก็นั่นแหละครับก็มีแค่นี้แหละครับ
อ่า
อืมคือเพื่อนอะไปทำงานพิซซ่าที่นั่นเมื่อก่อน
อืม
แล้วทีเนี้ยคือเรื่องห้างอะคือเขาเหมือนเขาจะมีกฎอะเหมือนเตือนกันว่าแบบ เออหลัง 4 ทุ่มให้แบบ เออทำนู่นทำนี่นะอะไรประมาณเนี้ยเหมือนก็จำไม่ค่อยได้ว่ะแต่ว่าหวานแบบรู้คร่าวๆว่าแบบเหมือนคืนนั้นน่ะ
อืมอืมอืม
เขาอยู่เพื่อนหวานนะมันอยู่เวรปิดร้านคือแม่งเสือกแบบเป็นช่วง ที่มันต้องปิดร้านพอดีไงแล้วมันก็ไม่เคยปิดแล้วเหมือนพี่เขาก็สอนมาว่าอารมณ์แบบเออเวลาปิดร้านเสร็จแล้วให้ต้องทำอย่างนี้ด้วยนะทำอย่างนี้ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ
อืม
เหมือนด้วยความที่มันเป็นเด็กอ่ะมันก็ถามแบบเออทำไมต้องทำด้วยล่ะทำไมต้องขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยจนสุดท้ายเขาก็เลยต้องพูดความจริงว่าแบบเออเจ้าที่มันแรงแล้วก็แบบสมัยก่อนตรงบิ๊กซีอ่ะ
อืม
ตอนที่สร้างอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นแบบไปทับที่อะไรก็ไม่รู้อ่ะแล้วก็คือคนงานตายเยอะมากอะไรประมาณนั้นน่ะ
อืม
เออคือแบบอย่างน้อยก็ทำเป็นแบบ ไอ้นี่ให้หน่อยละกันอะไรอย่างเงี้ยทำเป็นพิธีอ่ะเหมือนบอกให้เขารู้หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือเพื่อนเพื่อนก็ไม่ได้ว่าอะไรอ่ะพอเพื่อนเพื่อนก็เหมือนรับสารมาใช่ป่ะแล้วพอเพื่อนรับสารเสร็จปุ๊บก็ ประมาณสัก 4 ทุ่มครึ่งอ่ะกำลังปิดร้านอ่ะ
อืม
คือเพื่อนก็เหมือนเป็นอารมณ์แบบปิดร้านอาหารนะเนาะเขาก็จะเปิดเพลงเล่นกันเปิดเพลงดังๆทำงานถูครัวถูอะไรอย่างเงี้ย อืม
อืม
สักพักหนึ่งพอเพลงจบอ่ะ อยู่ๆแม่งก็เป็นเพื่อนเล่าบอกว่าเป็นเพลงแบบ เพลงไทยเดิมอ่ะไม่ใช่ดนตรีแบบเป็นอารมณ์แบบเพลงไทยเดิมนึกออกปะไม่ใช่ดนตรีไทยนะ
อ่าอ่าอ่าเพลงไทยเดิม
เออเป็นดนตรีแบบนั้นน่ะ ซึ่งแบบทุกคนก็มองหน้ากันว่าไอ้เหี้ยอัลบั้มนี้ที่กูเปิดสมัยนั้นมันเป็นเครื่องเล่นซีดีไง
อืม
เพื่อนก็แบบไอ้เหี้ยสมัยนั้นแม่งแบบมีเพลงนี้มันไม่มีไม่ใช่เหรอวะอะไรเงี้ยคือเหมือนแบบเปิดอีกเพลงได้อีกเพลงอะไรประมาณเนี้ยอืมเพื่อนก็งงกันแล้วแบบ
อ่า
เสียงเพลงมันก็ ตอนแรกมันเหมือนมันจะเบาๆ แล้วมันก็ดังขึ้นเรื่อยๆดังแบบ
อืมอืม
เหมือนอารมณ์เหมือนกับว่า เรา แค่ฟังเพลงในร้านอาหารน่ะ แล้วมันดังไปยันแบบ ทั้งห้างอ่ะนึกออกไหมเหมือนเสียงประกาศในห้างอ่ะ
อืม
เออเพื่อนก็แบบเหมือนเห็นท่าไม่ดีมันก็เลยแบบเออไปดีกว่าอะไรประมาณเนี้ยรีบปิดร้านแล้วก็ไป แล้วเหมือนคืนนั้นน่ะ คือก็มียามเนี่ยแหละลุงยามเดินตรวจ แล้วแบบเหมือนเขาสนิทกับไอคนที่เป็น พวกผู้จัดการร้านของไอพิซซ่าเนี่ยคือเขาก็สนิทกันแล้วเขาก็คุยกันไงเขาก็บอกว่าเออเมื่อคืนน่ะแบบเหมือนได้ทำแบบที่เขาบอกไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็บอกไม่รู้เดี๋ยวเขาขอถามเพื่อนก่อนเขาต้องไปถามกลุ่มเพื่อนว่าแบบได้ทำไหมอะไรประมาณเนี้ยอืม
อืม
ผมปรากฏว่าเพื่อนลืมทำเหมือนน่าจะไหว้หรือทำอะไรสักอย่างเนี่ยแหละแล้วเขาลืมเว้ยเออแล้วแบบเหมือนประมาณว่าลุงยามก็บอกว่าเนี่ยก็ตอนที่เดินตรวจอ่ะ
เออ ครับ
เขาอะเห็น แบบ เห็นเป็นเงาแบบตะคุ่มตะคุ่มเว้ยแล้วตอนแรกเขาก็นึกว่าเป็นโจรเพราะว่าพวกแบบส่วนมากรปภเขาจะไม่กลัวผีใช่ป่ะเขาก็นึกว่าแบบเออเป็นโจรเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเดินไปสักพักหนึ่งอ่ะเขาเดินไปตรงจุดตรงที่ไอ้ร้านพิซซ่าเนี่ยเขาบอกว่าเห็นผู้หญิงหันหลังให้เขา
ใช่ อืม
เออเป็นผู้หญิงแบบยืนหันหลังอ่ะแต่คือเขาก็รู้แหละเขาเลยไม่เดินไปทัก
อ่า
อืม แหละประมาณเนี้ยอืมเขาก็เลยไม่เดินไปทักเพราะเขารู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยคือถ้าทักก็น่า จะเจอดีอะไรประมาณนั้น
น่าจะเจอ
อืม นี่แหละประมาณนั้น คือวันนั้นงานศพตาเลยคือหลังจากตอนที่ตาหวานเสียอะคืออารมณ์แบบ เราก็เพลียๆด้วยแหละกลับบ้านมาแล้วก็ใจหนึ่งคือเราอะรู้สึกผิดที่ว่า เราไม่ได้ไปดูใจตาตอนตาจะเสียไง เพราะว่าติดกีฬาสีแล้วคือตอนนั้นอะคือเราอะอยากไปเว้ยแต่ทุกคนที่บ้านอะพูดเหมือนกันหมดเลยว่าเอาเรื่องพวกนี้ก่อนเรื่องตาไม่ต้องห่วง
อืม อ่าอ่า
เดี๋ยวทางเนี้ยเขาจัดการเขาดูให้แต่คือวันนั้นก็ไม่มีใครคิดไงว่าตาจะไปวันนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเรารู้สึกแบบเหมือนมันเป็นปม
อ่า
ที่ติดใจตัวเองอ่ะมันรู้สึกผิดว่าแบบเออทำไมเราถึงไม่ไปว่าอะไรประมาณนั้นน่ะ
อืม
ก็เลยงานศพคืนแรกเราก็กลับบ้านคือยังไม่มีใครกลับมาบ้านคือทุกคนยุ่งอยู่ที่วัดหมดหวานขอกลับมาก่อนแล้วด้วยความที่แบบพอกลับมาแล้วมันแบบมันตื้อไปหมดอ่ะมันคิดอะไรไม่ออกจริงๆตอนนั้นอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจนอนนอนทั้งที่แบบ ตอนแรกกลับบ้านมากะว่าอะจะเล่นเกมหน่อยจะดูหนังหน่อยคือหวานเปิดทุกอย่างเลยเว้ยตอนนั้นน่ะเปิดไฟเปิดทีวีเปิด
เออเออ
คอมแล้วหวานก็หลับไปเลยแบบเหมือนแบบเออตอนแรกกะว่าจะแค่เอนหลังนิดๆอะไรเงี้ย
อืม
สักพักหนึ่งตอนช่วงกำลังเคิมๆอ่ะ รู้สึกเหมือนมีคนแบบ มาตีที่หน้าผากอ่ะ
อืม
แบบดังแปะเลยอ่ะแล้วพอแปะเสร็จปุ๊บเราก็แบบเหมือนสะดุ้งตื่นอ่ะเหมือนเราฝันนะนึกออกปะเหมือนเราฝันอะไรฝันร้ายๆมากแล้วเราสะดุ้งตื่นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อืม
แล้วเราสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วก็แบบ เชี่ยแบบก็ไม่ได้อะไรก็เดินไปกระจกกะว่าจะไปล้างหน้าหวานก็ส่องกระจก หน้าผากหวานแดงอ่ะ
อ้าว
คือแดงเป็นรอยตีอ่ะนึกออกปะ
อ่า
ไม่ใช่รอยยุงกัดนะเว้ยคือหวานนั่งคือหวานยืนมองเลยอะแล้วหวานแบบ คือตอนนั้นอะไม่อะไรเลยคือความรู้สึกคือน้ำตาไหลเว้ย
อ๋อเรารู้รู้
คืออยู่ๆน้ำตาก็ แบบรู้เพราะว่า เมื่อก่อนอะตอนช่วงที่แม่หวานกับพ่อหวานเขาไป ทำงานที่ต่างประเทศอะ
อ๋อ
หวานก็อยู่บ้านกับตาไงคือหวานมีบ้านสองหลังบ้านหลังที่หวานอยู่ปัจจุบันจะเป็นบ้านหลังที่ป้าอยู่
อ่าอ่า
แต่ว่าอีกบ้านหลังนึงอาจจะเป็นบ้านหลังที่แม่กับตาอยู่อะไรเงี้ยแล้วคือเมื่อก่อนตอนเด็กๆอ่ะหวานชอบคือมันมีคอมอยู่ที่บ้านหลังนั้นไงหวานก็ชอบแบบกลับบ้านกับตาตอนดึกอะไรเงี้ยแล้วก็
อ่า อ่า อ่า
ไปเล่นคอมแล้วก็เล่นจนถึงประมาณเนี้ยตีสามตีสี่แล้วก็เป็นคนที่ใส่เสียตอนนอนเมื่อก่อนกลัวผี
อ่าอ่า
ก็เลยเปิดทีวีทิ้งไว้แล้วแบบช่วงประมาณตีสามตีสี่จะเป็นช่วงที่คนแก่บางทีอ่ะเขาลุกมาเข้าห้องน้ำ
อ่า
หวานจะโดนตาเคาะประตูทุกรอบแล้วก็แบบ ทำไมเปิดคอมทิ้งไว้อีกแล้วทำไมเปิดเพลงทิ้งไว้เนี่ยมันเปลืองไฟรู้ไหมหรือว่ายังไม่นอนอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นภาพที่เราชินแล้วแล้วคือ
อ่าอ่า
ตอนนั้นน่ะ คือตอนที่ดูกระจกอ่ะไม่ได้กลัวแล้วก็แบบนึกถึงเสียงตาเลยเว้ยคือเสียงตาก็ลอยมาแล้วหวานก็ร้องไห้เออแค่นั้นเอง เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่เจออ่ะ
อ๋อ
ใช่นะแค่นั้นเลย
โหแต่ชัดนะชัดนะเจอแบบชัดเลยนะ
ตากลัวเป็นไฟ
อืมแต่ไม่เห็นเขาอ่ะไม่เห็นเขามาเห็นแค่แบบเป็นรอยอ่ะอืมนั่นแหละ
แต่เป็นรอยก็คือชัดมากๆอะแบบ
อืม
อืม
ก็คงรู้แหละว่าตาคงจะมาเตือนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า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 
นั่นแหละ
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ คุณ อะไรนะเดี๋ยวดูชื่อ stream <laughs> คุณพินจูฮะน้องพินจูนะน้องท็อป
<laughs>
ครับผม
พินจูแล้วก็พี่หวานเกวนโดลินด้วยนะฮะขอบคุณมากๆครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
ครับ ผมครับ
วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ